อ่าสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็มาพบกับฟุก KRsmartCar อีกเช่นเคยครับวันนี้เราจะพามาดูเป็นบรรยากาศนะครับผมลูกค้าได้เดินทางมาจากนครพนมนะครับผมลูกค้านั้นติดตามเรามาสักระยะหนึ่งแล้วนั่นเองอันนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆที่ทางเซลล์แล้วก็ทางฝ่ายเอกสารส่งมาให้เรานะครับก่อนที่จะเข้าไปสัมภาษณ์คุณลูกค้าอ่ะวันนี้คุณลูกค้าได้มาดูรถนะครับผมเป็น Isuzu D-Max Cab High เกียร์ออโต้นะครับปีประมาณ สองพันสิบแปด ประมาณเนี้ยนะครับซื้อสดออกรถเลยแล้วก็คุณลูกค้านั้นได้เอ่อนั่งเครื่องนะครับผมนั่งเครื่องบินนั่นเองมาลงที่สุวรรณภูมิแล้วก็นั่งแท็กซี่ต่อมาลงที่ KRsmartCar ครับพอมาถึงเราก็ได้สั่งข้าวมาให้คุณลูกค้าทานก่อนเลยอย่างแรกนะครับผมเดินทางมาไกลอ่ะแล้วก็ คุณลูกค้านะครับผมใช้เวลาดูรถแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับผมออกไปลองขับแล้วก็ กลับมาถูกใจ ซื้อเลยนะครับผมเอ่อใช้คำง่ายๆแค่จิ้มจ่ายจบออกรถเลยนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราจะ ไปคุยกับลูกค้า หรือขอแบบสัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆกับลูกค้าเดี๋ยวเราเข้าไปหาลูกค้ากันได้เลยครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ เอ่อก่อนอื่นเลยนะครับผม วันนี้ลูกค้าเดินทางมาจากที่ไหนครับ
จังหวัดนครพนมครับ ตอนแรกตั้งเครื่องลงมา
ครับ
ที่กรุงเทพก่อนแล้วก็
อ่าครับ
มาพักค้างคืนที่อนุสาวรีย์
ครับ
แล้วก็นั่งนั่งรถเมล์มาที่ศาลายา
อ่า
แล้วก็ต่อรถแท็กซี่มาที่นี่ครับ
หลายต่อเลย
ครับผม
<laughs> อ่ะแล้วก็คือรู้จักกับทางเราเนี่ยได้ยังไงครับ
ทางเพจครับ ลูกสาวเป็นคนติดต่อมา เพราะว่าพ่ออยากได้รถ
ครับ
ก็เลยลองศึกษาดู ที่จริงเต็นท์มันก็มีเยอะ แค่ว่าเอาที่มาตรฐานดีไหมพ่อ
ครับ
เขาก็เป็นคนหา พ่อบอกว่าหาไปเลย ผมเคยซื้อรถแต่เป็นรถมือหนึ่ง
ครับ
ป้ายแดง ก็ศึกษาไม่เยอะไอ้นั่น แต่มือสองผมก็อยาก อยากได้ แต่ว่าคิดมากเหมือนกัน
ครับ
ว่าจะได้ยังไง เอายังไง มัน ไปแล้วมันจะดีไหม อะไรทำนองนี้ ก็เลยให้ลูกสาวศึกษาดู เขาบอกว่าเขามีเพื่อนมีอะไรเขาหาของเขา เสร็จแล้วเขามาลงที่ตัวนี้ เขาว่าให้พ่อมาดูนี้ ถูกใจไหม
อืมครับ
ผมดูวันแรกผมก็ ถูกใจ แต่ว่าอาจจะไกลหน่อย
ครับ
ผมคิดว่า ชอบอยู่นะ
อ่า
ลึกๆ แต่ก็ยังไม่พร้อม ก็เลยกลับไปก่อน
<laughs> ครับ แล้วก็วันนี้ก็คือซื้อเป็นรถอะไรไปครับวันนี้
isuzu
อ่ายูสุ
ครับ
นะครับแล้วก็วันนี้ก็คือซื้อเป็นเงินสดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับแล้วก็ซื้อเงินสดกับทางเราเนี่ย มีเสียค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มไหมครับพวกค่าแวตค่าโอนอะไรพวกเนี้ยลูกค้าต้องจ่ายค่าอะไรเพิ่ม
ไม่ได้เสียครับ
ฟรี
ครับ
อ่าครับแล้วก็พวกพรบพวกภาษีพวกเนี้ยต้องต้องเสียไหมครับ
ไม่เสียครับ
เออเรื่องการบริการของทางเราเนี่ยเป็นไงบ้างครับ
ดีครับ ดีมากเลยครับ
ครับแล้วก็เพราะอะไรถึงเลือกซื้อรถกับทางเราครับ
อาจจะเป็นที่ผมชอบหรือเปล่านะ ผมก็ปล่อยไปตั้งเดือนนะผมบอกว่าถ้าจะเป็นของผม
ครับ
ผมต้องได้ วันที่ผมพร้อมแล้วผมโทรมา ถามว่ารถยังอยู่ไหม เซลล์ก็บอกว่าอยู่ แสดงว่า
อืมครับ
ความเชื่อมั่นนะคะ
ผมต้องมาเอาใช่
เรา มีความเชื่อมั่นที่นี่นะมีมาตรฐานสูงจากการบอกกล่าวของลูกสาว พอเรามาได้สัมผัสจริงๆนะคะ ที่นี่ก็เป็นอย่างที่เขาพูดจริงๆนะคะ เราก็ไม่ค่อยกังวลใจ พอมาดูสถานที่ ดูพนักงานต้อนรับดูการแนะนำโน่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็ค่อนข้างมั่นใจที่นี่นะคะเอาพูดถึง รถมือสองนะคะ ราคานี้เราก็มันก็ค่อนข้างเยอะเนาะ ถ้าเราไปซื้อแบบไม่รู้อะไรเราก็อาจจะแบบพลาดได้นะคะ ก็เลยตัดสินใจมาที่นี่ ทั้งๆที่ที่นี่ไกลมากนะคะ พูดให้ปู่ย่าตายายฟังเขาก็บอกไปทำไมถึงตรงโน้นมันไกล แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราจะมาที่นี่ เราก็ตัดสินใจมา สุดท้ายเราก็ได้รถที่นี่จริงๆ
<laughs> แล้วมีอะไรที่จะฝากถึงลูกค้าท่านถัดไปไหมครับที่ว่ากำลังมองหารถมือสองอยู่
ผมก็จะบอกเขาว่าถ้าอยากได้มาตรฐานหรือว่า เป็นรถที่ถูกใจผมก็จะแนะนำเขาให้ว่าเราไปนี่เป็นอย่างนี้อย่างนี้
เป็นมุมมองนะคะที่เรามาด้วยกันสองคนพี่ว่ามันก็ไม่แพงค่ะเพราะว่าที่นี่ไม่ได้เสียภาษีมูลค่าเพิ่มอ่าจากประสบการณ์นะคะ
ครับ
เราไปซื้อมาม่าอันนั้นเขาบวกภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนะคะเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับบวกแวตแล้ว ครับ
บวกเรียบร้อยนะคะ จากคนซื้อซื้อสินค้าทุกอย่างนะคะที่เราซื้อนะคะ มีทั้งนั้นนะคะ ภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ แต่ที่นี่นะคะก็ไม่มีไม่ได้บวกนะคะ
อ่ะโอเคครับงั้นวันนี้ก็ขอรบกวนคุณลูกค้าแค่นี้นะครับก็ขออวยพรให้ลูกค้าโชคดีร่ำรวยนะครับขอบพระคุณมากๆเลยครับขอบคุณครับ
ครับครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณทางร้านด้วยนะคะ ขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะที่ให้การต้อนรับนะคะ วันนี้ก็อิ่มไปหนึ่งมื้อแล้วนะคะ เช้านะคะ
ครับ
ที่นี่เลี้ยงข้าวด้วยนะคะ <laughs> เมื่อเช้ามาแล้วยังยังไม่ทานข้าวนะคะ
<laughs> ครับ
น้องก็รีบสั่งให้เลย นะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับ นี่นะครับผมก็จบกันไปนะครับกับคุณลูกค้าที่มาออกที่ Mac All New ใช้เวลาออกรถแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับผมก็ได้รับรถไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมก็ก่อนไปนะครับมีคำคมอะไรฝากไหมครับ
ชอบก็จัด จะประหยัดทำไมคะ